เรายังคงติดตามความกังวลของชาวบ้านวังหีบต่อโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในอำเภอทุ่งสง จังหวัดนคร นครศรีธรรมราชกันอย่างต่อเนื่องนะครับ คือหลายคนเนี่ยก็บอกว่ายังไม่เคยรู้สึกวางใจกับหน่วยงานของภาครัฐได้เลยนะครับ แม้ว่าวันนี้พวกเขายังคงปฏิเสธโครงการ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะคัดค้านอย่างเดียวนะครับ เพราะก็มีข้อเสนอแล้วก็ทางเลือกตามวิถีชีวิตของพวกเขาด้วยคุณกฤษณะ ทิวัตถ์สิริกุล ผู้สื่อข่าว ThaiPBS ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปฟังเสียงสะท้อนเหล่านี้ครับ
ภาพเหตุการณ์เมื่อ สี่ ปีก่อน เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นำผู้มีอำนาจบินเข้ามาสำรวจพื้นที่ชุมชนวังหีบ ภาพนี้ยังถูกจดจำและเป็นเงาสะท้อนการต่อสู้คัดง้างระหว่างภาครัฐกับชาวชุมชนวังหีบได้เป็นอย่างดี วันนั้นชาวบ้านต่างตะโกนสุดเสียงขับไล่เฮลิคอปเตอร์อย่างเต็มกำลัง แม้ผู้ที่อยู่ด้านบนจะไม่ได้ยินเสียงชาวบ้านแม้แต่น้อย แต่มาวันนี้ผู้คนจำนวนมากต่างรู้จักที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม นักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม เป็นสิ่งที่พวกเขายืนยันว่าคือทางเลือกที่มีความยั่งยืน
เพื่อจะมาดูธรรมชาติ ซึ่งสวยงามแล้วก็หายากแล้วตอนนี้นะครับธรรมชาติแบบนี้ซึ่งสมควรจะอนุรักษ์ไว้ให้กับลูกหลานนะครับเพราะว่ามันหาไม่ได้ หรือว่าหาได้แต่ว่าก็น้อยมาก ที่จะมีธรรมชาติอันสวยงามแบบนี้
ปัจจุบันพื้นที่ทางการเกษตรที่เปลี่ยนแปลงไปมาก ไม่สอดคล้องและไม่ตรงกับหลักการข้อมูลในโครงการ การป้องกันอุทกภัยในตัวเมืองทุ่งสง หรือการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เป็นเหตุผลที่ไม่ตรงกับสภาพทางภูมิศาสตร์และข้อเท็จจริง ก่อนหน้านี้คณะกรรมการที่มีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เคยเป็นประธานการศึกษาได้มีข้อเสนอยุติโครงการ แต่ไม่เป็นผลยังคงมีความพยายามเดินหน้าผลักดันต่อไป
ผู้ว่าพยายามให้ผู้นำชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ให้ช่วย ขับเคลื่อนโครงการวังหีบให้เดินหน้าให้ได้ เพราะที่ผ่านมามันเดินหน้าไม่ได้เพราะว่าโครงการวังหีบมันไม่ชอบธรรม เกี่ยวกับ ด้วยวัตถุประสงค์อะไรต่างๆที่เขียนมาแล้วมันแค่ปัญหาทำไปแล้วสร้างไปแล้วอ่ะเขื่อนวังหีบมันแค่ปัญหาเรื่อง เรื่องน้ำหรือหรือว่าเรื่องการเกษตรมันมันตอบโจทย์ไม่ได้อ่ะเขียนโครงการมา
ภูมิประเทศที่เป็นหุบเขาล้อมรอบ เป็นทำเลทองของอ่างเก็บน้ำ ถูกหมายตาไม่เคยละวางจากภาครัฐ ข้อถกเถียงหักล้างของชาวชุมชน รวมผลของการศึกษาที่มีความชัดเจน กลับไม่ถูกให้ความสนใจ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้อาจมีวาระซ่อนเร้น เป็นแหล่งน้ำสำหรับพื้นที่อุตสาหกรรมอีกฟากหนึ่งของหุบเขาหรือไม่ คือข้อสงสัยที่ไม่เคยได้รับคำตอบ การปกป้องพื้นที่ชีวิตของเขาจึงเป็นทางเลือกที่เลี่ยงไม่ได้
ทำการที่ชาวบ้านต้องการการท่องเที่ยวตามที่ชาวบ้านขอร้องทำการท่องเที่ยวอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ชาวบ้าน ตั้งปีมามาเที่ยวตั้งปี
ครับ
ที่ชุมชนวังหีบ
ครับ แล้วยืนยันจุดยืนยังไงบ้างครับก็เพราะว่าดูเหมือนว่าทางรัฐก็ต้องเอาไว้ได้ทางชาวบ้านเรา
ชาวบ้านไม่ไม่ไม่ยอมครับไม่มีใครยอมแม้แต่คนเดียว
การต่อสู้เพื่อปกป้องพื้นที่ทำกินถิ่นอาศัยหลายชั่วอายุคน ข้อเสนอเป็นแหล่งท่องเที่ยวบนฐานธรรมชาติที่งดงาม เป็นทางเลือกเดียวที่ชาวชุมชนวังหีบทำได้ ก่อนหน้านี้พวกเขาได้เข้ายื่นฎีการ้องทุกข์ผ่านทำเนียบองคมนตรีไปแล้ว ที่เหลือเป็นไปได้เพียงสองทางคือ วิถีชีวิตชุมชนและทรัพยากรยังคงดำรงอยู่ต่อไป อีกทางคือเป็นซากปรักหักพังใต้อ่างเก็บน้ำ กฤษณะ ทิวศิริกุล ThaiPBS นครศรีธรรมราช รายงาน